เหลืออีกนะคะประมาณสองนาทีเท่านั้นนะคะแต่นะคะก่อนที่จะไปถึงนะคะเดินทางมาไกลมากๆและที่สำคัญค่ะเป็นมือหนึ่ง
ให้ชมทั้งวันนะครับไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อย
นะคะกับการกระโดดร่มดิ่งพสุธานั่นเอง
เป็นคนที่กลัวคนที่กลัว
มาหรือยังเอ่ยมาแล้วใช่ไหมคะมาแล้ว
มา
มาแล้วนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเจ็ด
นี่ คน ยู เอส เอ หนึ่งคน
อ๋อมีธงชาติมาด้วยนะครับโอ้โหเยี่ยมดูนะครับกำลังจะลดลงอีกหนึ่งท่านนะครับ
แคนาดาหนึ่งคนและโปรตุเกสหนึ่งคนนั่นเองค่ะ มาแล้วค่ะ
ครับสังเกตดูครับความปลอดภัยสูงนะครับดูการร่อนเหมือนกับนกกระยางเลย
โอ้โห ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
สรุปแล้วคือสองคนนะครับสรุปแล้วสองคนถ้ามีสี่ขาเนี่ยลำบากนิดนึงครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะเป็นการกระโดดแบบนะคะ
ครับวันนี้ก็เฉพาะตำแหน่งนะครับวันที่สิบนี้จะมีการก่อกลุ่มแปรอักษร
มาแล้วค่ะครบแล้วขอเสียงปรบมือกับนักกระโดดร่มอีกครั้งค่ะ มาแล้
มีสุภาพสตรีด้วยนะครับผู้ชายเราอย่างฝ่อนะครับผู้หญิงกระโดดได้เราก็โดดได้แต่เรากระโดดเรียน
ว กระโดดเรียนท่านคะท่านกระโดดเรียนตอนเด็กด้วยนะคะมาแล้วค่ะอีกคนหนึ่งค่ะ
<laughs> ใช่ไหม ครับครับจริงครับ กระโดดเรียนนี่จนรอดชีวิตมาเป็นความมั่นใจให้
โอ้โห ใช่ค่ะ
กับนักกระโดดร่มทุกทุกนายและทุกคนด้วยนะครับ
นี่ท่านคะขนาดลมพัดน้อยมากนะคะนี่อ่า
ครับผม แต่ได้ยินบอกคุณเบิร์ตบอกถ้าลม
ลม
สม่ำเสมออย่างนี้ถือว่าโดดได้ดีนะครับไม่เป็นปัญหาอุปสรรคแต่ว่าถ้าไม่มีลมเนี่ยมันจะดูแห้งๆนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะคนสุดท้ายมาแล้วค่ะเสียงปรบมือเลยค่ะ
มาแล้วนะครับผมมาแล้วครับ
ว้าวคนไทยด้วย
โอ้โห คนไทยนะ
โอ้โห
อ๋อหญิงไทยครับ
นะคะไทยเวียดนามและธงชาติสมาชิกอาเซียนค่ะ
ครับผมครับผมสิบเอ็ดองค์ด้วยกันนะครับพร้อม
ใช่แล้วค่ะ
พร้อมในพิธีเปิดนะครับ
และในลำดับต่อไปนะคะเข้าสู่พิธีการนะคะดิฉันนะคะขอเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครท่านพันเดชศรีจันทร์
ครับว่าการจัดงาน มหกรรมกระโดดร่มดิ่งพสุธานานาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บินจำนวนสองลำ และยังมี นักกระโดดร่มนานาชาติอีกจำนวน เจ็ดสิบ คนนะครับ มาแสดงความสามารถกระโดดร่มการร่วมเฉลิมฉลองการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ร่วมกับครูฝึกในการนำท่านกระโดดร่ม ได้รู้สึกอย่างสนุกและเป็นที่ ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับกับอุปกรณ์มาตรฐานและครูฝึกที่มากประสบการณ์ที่ได้รับการมาแล้วกิจกรรมและการ ดำเนินการจัดงานตั้งแต่วันที่หกในวันนี้
ลึกได้เลยนะคะ ต้องนำธงมาปักตามแท่นที่เรามาร์กเอาไว้นั่นเองค่ะ
ผมนายสุรพลยงยอดท่องเที่ยวและกีฬาจะคาดหวังว่า จะได้รับ มีกำหนด ห้าวัน
ขอกราบขอบพระคุณ